ลูกค้ามาดูคันของนนท์ค่ะ วันนี้ว่านนท์ปล่อยรถรุ่นอะไร แล้วก็มีแถมชุดแต่งอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นนะคะ Xpander GT HEV นะคะ มาในสีขาวมุกนะคะ ราคาอยู่ที่ 943,000 บาท ลูกค้ารับรถคันนี้นะคะ เงื่อนไขพิเศษมากๆ ฟรีดาวน์เราจัดให้ค่ะถ้าลูกค้าสนใจยังไงสะกิดนนท์มาได้เลยนะคะ งั้นเรามาดูกันเลยค่ะว่าคันนี้มีชุดแต่งและ ของแถมอะไรบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีนี่นะคะ ตัวอักษร Xpander นะคะ อยู่บนฝากระโปรงหน้าแบบนี้นะคะ เป็นไงคะ ดูดีดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็สวยเฉียบมากเลย ชุดแต่งของเรานะคะจะเป็นชุดแต่งแบบ Sport Rider นะคะ จากปกติของเราจะเป็นหลังคาสีขาวมุกนะคะ แต่คันนี้นะคะลูกค้าต้องการ wrap นะคะ เราก็จัดให้เลยค่ะ โดยการที่ wrap หลังคานะคะ ยาวมาถึงนี่เลยค่ะ กระจกข้างนะคะ เราทำการ wrap ให้หมดเลยนะคะ นี่ค่ะ ลูกค้าลองมาดูค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เรา wrap ให้หมดนะคะ ยันท้ายเลยนะคะ แถมคิกเซนเซอร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานให้กับลูกค้าไปอีกระดับหนึ่งเลยนะคะงั้นเรามาดูภายในกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ภายในของเรานะคะ ก็เรียบหรูนะคะ ด้วยขนาดจอนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ถ้าเป็นจอนะคะ เรือนไมล์อยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ แถมพวงมาลัยของเราก็เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านนะคะ เป็นแนวสปอร์ตนะคะ เรียบหรูแล้วก็ช่วยในการขับขี่ให้ลูกค้าเนี่ยสบาย เรามาพร้อมกับเกียร์ไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ Drive Mode นะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยค่ะ ลูกค้านี่ค่ะ นี่นะคะ เรามีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ ให้ลูกค้านะคะของเรานะคะ มากมายลูกค้าสามารถใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้สะดวกสบายแถมเบาะของเราก็เป็นเบาะแบบ heat guard นะคะ ช่วยสะท้อนความร้อนได้ดีค่ะ ตัวนี้ค่ะ แถว 2 ของเรานะคะ จริงๆนะคะ ถ้าเกิดการใช้งานนะคะ ลูกค้าอยากนั่ง 2 ลูกค้าก็นั่งได้นะคะ แล้วเรานะคะก็เปลี่ยนจากตรงตัวนี้นะคะ ถ้าไม่มีคนนั่งเนาะเราก็เปลี่ยนเป็นที่พักแขนนะคะ หรือวางแก้วน้ำก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะ ช่วยให้การนั่งของเรานะคะ สะดวกสบาย แต่ถ้าเกิดลูกค้ามีสมาชิก 3 ท่านนะคะ ก็สามารถนำตัวนี้นะคะ ปรับเอนได้ตามปกติแล้วก็นั่งได้เลย 3 ท่านนะโดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะแล้วเราไปแถว 3 กันเลยค่ะ แถว 3 ของเรานะคะ ก็นั่งสะดวกสบายมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ แถมแถว 2 เราสามารถปรับระดับเบาะนะคะ เดินหน้าหรือถอยหลังก็ได้เพื่อที่ไม่ให้ติดหัวเข่าค่ะ แถมนี่นะคะ หลังคาแล้วก็ไม่ชนศีรษะด้วยนะคะ นั่งสบายกว่ารุ่นอื่นๆแน่นอนค่ะ ยังไงนะคะนนท์ฝากด้วยนะคะ ลองเปิดใจกับ Xpander GT HEV หรือว่า Xpander Cross HEV นะคะ ถ้าสนใจยังไงนะคะ อยากได้โปรแบบไหนนะคะสกิดนนท์มาได้เลยค่ะ MITSU BEST AUTO RANGSIT THANYA KLONG2 ค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ